สวัสดีค่ะ ฝนซ่าพาตะลอนนะคะ วันนี้เรามาตะลอนกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็อันนั้นภาพถ่ายจากเครื่องบินนะคะ อันนี้ตรงหน้าสนามบินทางจังหวัดเชียงใหม่จัดไว้สวยงามมากค่ะ วันนี้ฝนซ่าจะพามาตรงวัด ที่อยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างดอยสุเทพนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ วัดผาลาด วัดผาลาดหรือวัดสกิทาคามี อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะคะ
อุ้ยรันหน่อไม้
ก็จะเห็นว่า
ไม้เต็ม
เราขับรถเข้ามาแล้วนะคะ ในวัดนี้
โอ้
จะมีต้นไผ่อยู่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ทางวัดก็เอาไผ่ที่ว่ามีเยอะอยู่อะค่ะ มาสานแล้วทำเป็นตัวกั้นถนนนะคะ
ชั่วโมงอะ
ดีจัง
ก็ต้องทำเป็นชั่วโมง นี่เรามาวัดผาลาดนะคะ
พอดีช่วงที่ฝนซ่ามาคือมาช่วงปลายเมษานะคะ ก็จะ
หน่อไม้เยอะมาก
ร้อนหน่อย
อ๋อสุดแค่นี้แหละ
ฝนก็ไม่ตกอากาศจะไม่ค่อยชุ่มชื้นเท่าไหร่ค่ะ เดินเข้ามาในวัดค่ะ ก็จะมีร้านค้าขายของอยู่1ร้านนะคะ
รันมาตั้งแต่วันนี้
เป็นชุดพื้นเมือง
อันนี้เรามาที่วัดผาลาดนะครับ
วันที่ฝนซ่าไปค่ะ จะเจอนักท่องเที่ยวค่ะ อย่างเยอะเยอะเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มานะคะ จะเป็นต่างชาติค่ะ ต่างชาติร้อยละ
เสียงจิ้งหรีดเลไล
70เลยค่ะ
จิ้งหรีด
ส่วนอีก30ค่ะ
เลไร
คือคนไทย
จักจั่น
ก็คือต่างชาติมาอย่างเยอะเลยค่ะ มาเป็นหมู่คณะมาเดี่ยวมาคู่อะไรเงี้ยค่ะ มาเป็นเหมือนคณะทัวร์ จะเห็นว่าตอนเดินเข้ามานะคะ จะได้ยินเสียงจักจั่นร้องดังระงมไปหมดเลยค่ะ ดูสงบมากเลยค่ะวัดนี้ ค่ะ พอก้าวเข้ามาสู่เขตวัดนี่รู้สึกว่าร่มรื่นมากเลยนะคะ จากที่ร้อนๆค่ะ มาเจอเขตวัดนี่ร่มรื่นมาก ยังคิดอยู่ในใจนะคะว่า ถ้ามาช่วงหน้าฝนน่าจะสวยงามมาก เพราะว่าพอกลับมาดูข้อมูลของวัดนะคะ หน้าฝนสวยมากเลยค่ะ ที่บอกว่าหน้าฝนสวยมาก เพราะว่าร่มรื่นแล้วก็มีตะไคร่ขึ้นตามตรงเจดีย์นะคะ พอเดินเข้ามาข้างในค่ะ ตรงกึ่งกลางวัด ทำเป็นเหมือนศาลา เป็นมุก3ด้านค่ะ ปกติเราจะเจอ4ด้านเนาะ อันนี้เจอ3ด้านค่ะ เราจะเดินตามตรงศาลาที่สร้างไปก็ได้นะคะ แต่ว่าฝนซ่าน่ะอยากเดินตรงกลาง เพราะว่ามีถนนให้เดินเหมือนกัน สวยมากเลยค่ะ เป็นวัดที่สวยมากสงบนะคะ เหมาะอย่างยิ่งที่จะมาปฏิบัติธรรม ทางวัดก็มีให้ปฏิบัติธรรมนะคะ แต่ว่าณช่วงนี้ก็คือให้ปฏิบัติธรรมแบบไปกลับมาค่ะ ต้นไม้สูงใหญ่เสียงจักจั่นร้องระงม ดังไปหมดเลยค่ะ จะเจอนักท่องเที่ยวแต่ต่างชาตินะคะ คนไทยนี่ ก็น่าจะเห็นแต่กรุ๊ปของฝนซ่านี่ละมั้ง <laughs> ค่ะ ตรงเดี๋ยวเราเดินไปไหว้ พระกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเจดีย์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันตรงในโบสถ์นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้โบสถ์นะคะ โบสถ์ของทางวัดนะคะ จะดูแบบ เรียบง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็เป็น ดูจากสังเกตจากช่องประตูนะคะ ซึ่งฝนซ่าชอบมาก ช่องประตูเป็นแนวเป็น ทำมาจากไม้ค่ะ โปร่งแสง เวลาส่องแดดส่องแล้วสวยงามมากเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นทำจากไม้นะคะ เป็นเหมือนฉากกั้นม่านกั้น ลายสวยมากเลยนะคะ เวลากระทบแดดแล้วแสงส่องแล้วมัน สวยมากเลยค่ะ สงบมาก ตอนที่ฝนซ่าไปนะคะ ในโบสถ์มี ชาวต่างชาติมานั่งสมาธิด้วย ตรงจุดบริเวณใกล้กันนะคะ จะเป็นเจดีย์ค่ะ วัดผาลาดนะคะ เป็นวัดที่ถูกสร้างมา หลัง วัดพระธาตุดอยสุเทพ 2 ปีนะคะ เป็นวัดโบราณค่ะ อายุกว่า 1,000 ปี แนวศิลปะล้านนานะคะ เนื่องจากว่าวัด ที่สร้างวัดนะคะ เป็นเพราะว่า ค่ะ เป็นเพราะว่า พระเจ้าเกอนากับ พระเจ้า พระเจ้าลิไทยค่ะ ท่านร่วมกัน เสี่ยงทายโดยการนำช้าง ที่เอาพระธาตุนะ ขึ้นมา จะมาเก็บไว้ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ทีนี้ช้างอะค่ะเขาเสี่ยงทายว่าถ้าพักตรงไหนอะค่ะ ท่าน จะสร้างวัดตรงนั้นเผอิญช้างค่ะ ก็มาหยุดตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ ตรงวัดผาลาดนี้ค่ะ แล้วก็ช้างโดยช้างทำท่าหมอบด้วยนะคะ ก็เลยท่านก็เลย เล็งเห็นว่าตรงนี้ค่ะเหมาะยิ่งสำหรับสร้างวัดนะคะ และใช้คำว่า เป็นวัดผาลาดเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนมันเป็นคำพ้องเสียงนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นหน้าผานะคะ แล้วก็กลัวลื่น เขาใช้ว่ากลัวอะไรพระเลื่อนพระเลื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเพี้ยนมาเป็นผาลาดนะคะ จะเห็นว่าตรงวัดนะคะ จะมีพระธาตุนะคะ มีเจดีย์ซึ่งเจดีย์นี้ค่ะ เนื่องจากว่าสมัยก่อนมา ทางพม่า อยู่บริเวณนี้ด้วยนะคะ ก็เลยสร้างแบบออกแนวเหมือนพม่านะคะ แล้วก็ จะเห็นว่าตรงเจดีย์ถ้าเกิดมาช่วงหน้าฝนนะคะ จะมีมอสขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เขาเรียกว่าเจดีย์มีชีวิต เจดีย์กันหายใจ เหตุผลที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่า เมื่อก่อนนะคะ การสร้างเจดีย์ค่ะ เขาจะใช้ปูนนะคะในการโบก พอใช้ปูนโบกด้วยและด้วยความชื้นของอากาศเนื่องจากว่าอยู่ในป่านะคะ มีความชื้นมาก ก็เลยทำให้ปูนอ่ะมันหลุดลอกออกไป ก็เขาก็เลยมองว่ากรมศิลปากรค่ะมาร่วมสร้างด้วยเนี่ยมาร่วมก่อบูรณะ ก็มองว่าถ้าใช้ปูนโบกไปแล้วมันจะทำให้ปิดกั้นการ ปิดกั้นอากาศนะคะทำให้มีความชื้นมาก ถ้ามีความชื้นมากๆ อาจจะทำให้เจดีย์เนี่ย ทรุดโทรม ย่อยสลายไปได้ ก็เลยไม่โบกปูนค่ะ พอไม่โบกปูนเพื่อให้ท่านได้เกิดเหมือนช่องอากาศนะคะ พอเกิดช่องอากาศแล้วอ่ะก็จะมีมอสขึ้นเต็มไปเลย โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะคะ ถ้ามาช่วงหน้าฝนนี่จะสวยงามมาก แต่อันนี้ฝนสร้างมาช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็เลยอาจจะ ไม่ได้เห็นมอสที่ขึ้นนะคะ ค่ะ สวยมาก สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ดูมีศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหมือนเราก้าวมาอีกโลกหนึ่ง อีกมิติหนึ่งได้เลยนะคะ ที่วัดผาลาดแห่งนี้ ด้านนี้คือด้านเดินเข้าวัดนะคะ เสร็จจากไหว้พระธาตุแล้วค่ะ ทางฝนซ่าก็ ค่ะ เดินออกมานะคะ เพื่อที่จะ ไปไหว้พระเจ้า อุ่นเมืองค่ะ ที่วิหารพระเจ้าอุ่นเมืองนะคะ จะเห็นว่าวัดผาลาดนะคะ เนื่องจากตั้งอยู่ ตรงแนวภูเขาค่ะ เลยทำให้สถานที่แต่ละสถานที่ค่ะ เป็นระดับค่ะ ไล่ระดับนะคะ จากสูงลงมา ค่อยๆลงมาค่ะ ตรงบริเวณทางเดิน จะมีทางเดินไปตรงลำธารนะคะ ซึ่งตรงลำธารน่ะจะมีพญานาคอยู่ตรงลำธารด้วยนะคะ แต่ฝนซ่าก็ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกะว่ารอบหน้า จะพามาอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้ไปไหว้ วิหาร พระเจ้าอุ่นเมืองค่ะ จะให้สังเกตว่าวิหารพระเจ้าอุ่นเมืองดูดิค่ะ หน้าต่างนะคะทำเอาไว้เป็นลูกกรง ซึ่งทำมาจากไม้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูสวยแล้วก็มีลวดลายนะคะ จะเห็นว่าที่วัดผาลาดนะคะ จะเป็นงานศิลปะในของพม่าผสมอังกฤษแล้วก็ผสมล้านนานะคะ สวยลงตัวเข้ากันได้ดีเลยค่ะ ตรงจุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่สองเศรษฐีนะคะ ที่มาสร้างก็เป็นจุดหนึ่งที่มูด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ไว้เดี๋ยว รอบหน้า จะมาอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้เราเข้ามาที่วิหารพระเจ้าอุ่นเมืองค่ะ จะเห็นว่าตรงหน้าบันของวิหารพระเจ้าอุ่นเมืองจะเป็นรูปของนกยูงนะคะ แผ่รัศมีรังสี นกยูงมันเป็นสัญลักษณ์ของ ชาว ไทยลื้อค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกระต่ายนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งคือ วิหารเนี่ย ก็เป็นเหมือนจักรวาลนะโดยมีพระเจ้าอุ่นเมืองอยู่ตรงกลาง แล้วก็ พระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็คือกระต่ายกับนกยูงค่ะ อยู่ตรงกลาง อยู่ขนาบข้าง เมื่อกี้ที่ฝนซ่าให้ดูเสื่อนะคะ และอาจจะเร็วไปนิดนึง คือเสื่อทางวัดนะคะ ทำเสื่อที่เป็นจากไม้ไผ่อะค่ะ วางอยู่ตรงพื้น โบสถ์พื้นวิหาร ซึ่ง ดูดีค่ะ ทำให้เย็นแล้วก็อุ่นดีนะคะ อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตรงวัดผาลาดนะคะ จะมีน้ำตกไหลผ่านเป็นน้ำตกห้วยแก้วค่ะ ที่ไหลผ่านนะคะ ซึ่งน้ำตกห้วยแก้วเนี้ย ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็ ฝนน้ำเยอะอยู่เหมือนกัน แนะนำนะคะว่าวัดผาลาดอะ ถ้ามาแล้วจะดูดีดูสวยงามก็คือน่าจะเป็นหน้าฝนค่ะ หน้าฝนสวยงามมาก พอดีฝนซ่าก็มาช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนอาจจะดู น้ำน้อยไปหน่อย แต่เมื่อเข้ามาในบริเวณวัดแล้วค่ะ จะร่มรื่นเย็นสบายมากเลยค่ะ เย็นแบบ เหมือนมาอีกที่หนึ่งเลย ในจุดของวัดผาลาดนะคะ ทุกจุดเนี่ย ทางฝนซาเมื่อเดินเข้ามาแล้วรู้สึกได้เลยว่าถึงความสงบ ร่มเย็นแล้วก็เรียบร้อย มันลงตัวไปหมดเลยค่ะ ก็ ถ้ามาที่ เชียงใหม่ค่ะ แวะมาไหว้พระที่วัดผาลาดนะคะ นี่ค่ะบริเวณน้ำตก ตรงบริเวณวัดผาลาดนะคะ เนื่องจากว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างพระธาตุดอยสุเทพค่ะ เวลาที่พระธาตุดอยสุเทพนะคะจะมีคนนะคะ มาวิ่ง หรือก็มาเดินมาวิ่งขี่จักรยานนะคะ เวลามาวิ่งเนี่ยเขาก็จะใช้ช่องทางตรงวัดผาลาดนะคะ เหมือนเป็นทางลัด เป็นทางลัดที่จะออก ทะลุออกมาด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ เป็นวิหารแนว ที่เรียกว่าแนวผสมผสานล้านนาอังกฤษพม่าเนาะ ซึ่งก็ดู สวยค่ะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ สามารถมานั่งสมาธิได้นะคะ เป็นในช่วงระหว่างหุบเขาเป็นเหมือน ภูเขาอะค่ะ แล้วก็ทางกรมศิลป์ก็คือสร้างปิดไว้ไม่ให้มันถล่ม สามารถมานั่งสมาธิได้นะคะ ชาวต่างชาติจะมาเดิน ดูถ่ายรูปแล้วก็ ให้ความสนใจกับวัดผาลาดมาก เนื่องจากว่า สิ่งก่อสร้างของวัดผาลาดนะคะ ที่ถ่ายแล้วเห็นนะคะ ฝนซ่าอาจจะพูดไม่หมด ก็จะเป็นเหมือนสัตว์ในวรรณคดี สัตว์ โบราณ สัตว์ในป่าหิมพานต์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ เป็นวัดหนึ่งที่สวยมาก ชอบเลยค่ะ ประทับใจ เวลามานั่งสมาธินะคะ ถ้าได้นั่งสมาธิแล้วค่ะ เสียงน้ำตกก็ดี หรือเสียงจักจั่น เวลามันร้องอ่ะ มันทำให้เรา เกิดสมาธิได้เหมือนกันนะคะ ก็ แนะนำว่า ถ้าเกิดว่ามานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะคะ มาที่วัดนี้รับรองค่ะ โอเคมากเลย ตรงแนวนี้ค่ะจะเป็นแนว ภูเขาที่สามารถมองเห็นเมืองเชียงใหม่ได้ ค่ะเห็นเมืองเชียงใหม่ได้ทั้งเมืองตามสายพระเนตรของพระเจ้าอุ่นเมืองนะคะ ก็จะเห็นว่าทางวัดผาลาดนะคะ จะมีสัตว์ หิมพานต์อยู่เยอะ แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างที่เป็นรูปปั้นเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เสร็จจากไหว้พระเจ้าอุ่นเมืองแล้วเดินลงบันไดมานะคะ ให้สังเกตนะคะ ตรง ประตูที่เป็นไม้ไผ่อันเนี้ยค่ะ ที่เห็นเป็นกลมๆอะค่ะฝนซ่าคิดว่าน่าจะเป็นมันดารานะคะ มันดาราก็คือจุดสำหรับอธิษฐาน ฝนซ่าก็คิดว่าน่าจะใช่ค่ะ ก็ไปยืนอธิษฐานตรงจุดตรงกลางตรงนี้ค่ะ น่าจะได้พลังดีนักแล คิดว่าน่าจะใช่นะคะ ก็ว่าขออธิษฐานเสร็จแล้วก็เดินตรงบันไดพญานาคลงมานะคะ จะเห็นว่าพญานาคนะคะ เป็นแนวปูนดิบปูนเปลือยนะคะ ไม่ได้ทาสีอะไรเลย ซึ่งแบบนี้ดูสวยงามค่ะ แล้วก็พญานาคผสมกับมังกรนะคะ เพราะว่าฝนซ่าเห็นเป็น เขามีเท้าด้วย ซึ่ง สวยงามมากค่ะ น่าจะโซนทางเหนือน่าจะเป็นพญานาคบวกมังกร ด้วยหรือเปล่าคะมันก็ เนาะมันก็น่าจะเห็นมา 2-3 วัดแล้วค่ะ บันไดพญานาคแห่งนี้นะคะ เป็นบันได โบราณทางขึ้นโบราณค่ะ ซึ่งเป็นทางสัญจรของคนสมัยก่อนนะคะ ที่เวลามาไหว้พระที่ ดอยสุเทพหรือวัดผาลาดนะคะ ก็จะขึ้นมาตามแนวน้ำตกนะคะ แล้วก็มาตามทางบันไดนี้แหละค่ะ ซึ่งตามแนวน้ำตกมันเป็นภูเขาหุบเขาเป็นภูเขาเนาะเป็นน้ำตก แล้วก็หินกลัวลื่น มันจึงมีคำพ้องเสียงว่าพระเลิศพระลื่นพระลาดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลย พ้องมาเป็นผาลาดอาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่วัดผาลาดมี ไผ่ต้นไผ่อะค่ะ โอ้ลำต้นเรียวสวยเชียว ทางวัดก็เอานำมาใช้ประโยชน์นะคะ ในการ สาน ที่กันดินถล่ม ตรงทางเข้าที่ฝนซ่า ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะคะ จะเห็นว่าวัดผาลาดนะคะ เมื่อฝนซ่าได้เข้ามาหรือใครเข้ามาเนี่ย ไม่รู้ว่ารู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าว่า ดีมากสงบ เรียบร้อยหรือดูเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญดูเหมือนจะว่า มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีๆค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมาเชียงใหม่แล้วนะคะ แวะมาไหว้วัดผาลาดนะคะ มาปฏิบัติธรรมนะคะ น่าจะสงบดีนักแล ก็ ฝนซ่าก็ขอจบ วัดผาลาด จากเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไว้เจอ
เออ นี่อยากรื้อหลังคาตรง